เนี่ยจำชื่อพี่เขาไม่ได้
กูชังมันไอ้ตรงที่มันชอบลุกขึ้นมาเต้นนี่
ท่าเต้นยั่วยวน
เออเออชอบ
<laughs> เต้นใส่เอว
เต้นใน กระเด้งอ่ะ
เออ เพลงมาก็เต้น
ไม่ถ้ามีคน ให้ดาวก็จะเต้น
ไอ้นี่เขาไงไอ้ใช่
What อะไรเนี่ย เกลือขนาดเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันไม่มีคนลงอะดิมันก็เลยไม่มีของ
เฮ้ยก็ควรจะ โหลดตามปกติเปล่าวะ
อะไรอ่ะมีคนเหรอ
ดาวสองครับ
มีคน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 
Marked a location.
เดี๋ยวนะ
Watch out!
มีแต่ปืนลูกซองอ่ะทำไงดีอ่ะ
ดาวสามเหลือตัวเดียว
โอ้โหไปเถอะเราดันเลยไหม
โอ้ยตึกใจเย็น
โอ้อยู่นู่นอยู่
ยัดเลยยัดเลยอยู่ตึกใจเย็น
อ๋อบ้านเหลืองบ้านเหลืองชุดแดงนอกยังอะ
น็อกแล้วครับน็อกแล้ว
นอกโอเคโอเคอยู่ตะเกียงนี้
ไหนตรงไหนอะมันน็อกอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่นี่นี่
ตรงนี้ครับ
Watch out!
บ้านนี้เลยสามตัว
อ๋อ
มันก็ลงพร้อมเราทำไมมันฟูกว่าเราอะ
Marked a location.
หลังคาตึก
หลังคาตึกตึกใจเย็น
ใช่เจ็บแล้วเข้าหัวเมื่อกี้เนี่ย
แล้วผมปาระเบิดให้
เจ็บขนาดไหน
เจ็บสัสสัส
อืมอืมแปลว่าเจ็บมาก
โดดลงแล้วโดดลงแล้วโดดลงแล้ว
อยู่ข้างล่างแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ อยู่บนหัว ระวังไฟอย่าเพิ่งวิ่งขึ้นนะ อ้าวตายเลย
ตอนนี้วงตกอยู่ข้างล่าง ข้างหลังมันยิง flare
ไหนอ่ะ
หลังเรานู่น flare หรือเปล่า
เรา
เนี่ย
มันอันนี้มาทางเดิมไม่ไหว
เออ เฮ้ยมีคน
โรงเรียนมีคน
ตรงไอ้เนี้ย
Watch out!
เจ็บแล้วนะ
ข้างบนเหรอ
เห็นสองตัวเข้ามาชิดอ่ะ
ไปกำลังตามกำลังตาม มันชุบเพื่อนอยู่เปล่า
อืม
ในตัวข้างหลัง
ไม่รู้ปั๊มยาก่อนเลย อือหืออือหือเพลินเพลิดเพลิน
ก็เป็นห้ามใจ
เพลิดเพลิน ไหนอีกตัวหนึ่งตรงไหนตรงนี้นะ
ไปเข้าเกาะสามก่อน
อ้าวไหนล่ะไม่เห็นมีปุ่มขึ้นรถเหรอ
<laughs> อะไรวะจ้า
เอ้า
นี่ไง เข้าไป
มันบอทหรือเปล่า บอทดิ
บอดบอดบอด
แม่ ลงรถเกือบตาย
ลงรถเกือบตายเพื่อฆ่าบอดเลยนะ
เออ นึกว่าคนถ้าเป็นคนก็ตายเมื่อกี้
แต่มันก็ได้ยินเสียงเท้าอะไรตอนก็นึกว่าคนกันไอ้นี่มันนู่นใช่ปะ ใช่ปะ
ไหนวะอะไร อะไรนุ่น
เหมือนมันมีคนวิ่งมา
ล่างรถครับซ้ายมือรถไปแล้ว
ข้างล่างอ๋ออ๋อ
ไปนู่นแล้ว น่าไปพิกาโน่
เอออันนี้ดิอันนี้ชัวร์ดี
อันนี้ชัวร์ดีเมื่อกี้มันมีเหมือนคนวิ่งมาผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแหละแต่ว่าเหมือนมีคน
มันไปตรงไหนแล้วนะ
นู่นพิกาโน่ครับ
อ๋อ
ไปทางพิกาโน่
นู้นวิ่งกันถึงไปกระโดด
ใช่
เราไม่ต้องวิ่งตามถนนเราวิ่งทางลัด
เราดึงยาน้ำให้เต็มเลย
แล้วไงรถ
เฮ้ยมันเหาะมันเหาะ
เอาดิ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  ตัวเดียว ถึงว่าอะไรมันไม่ยิงสวนสักนิดเลย
1 kill 1 kill เหมือนเดิมครับ
วิ่งมาฆ่ามันตัวเดียวแล้ววิ่งกลับไปทางเดิมเลยนะ
เออ ไม่ไงนึกว่ามันมีหลายตัวไง เออ อันนี้เมื่อกี้นี่แบบ
มัน
บ้านซ้าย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 มีคนครับ
มันซ้าย
นู่นนู่น วิ่งอยู่ในบ้านสองตัว สามตัว
ขวามือขวามือ น็อก โอ้โหเกือบตาย
บ้านไหนพี่บ้านไหนบ้านยาวเหรอ
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โห เกือบตาย AK บ้าอะไร โดนสองนัดเกือบตาย
เข้าหัว มันเข้าหัวเปล่า
ไม่ ไม่โดนตัวอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้ถ้าหลบไม่ทันเนี่ยบอกเลยล่วง
อืม
รถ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  สองสำคัญเลย
อืม
จะตามไหม
ดูก่อน
แต่ว่านุ่นสองคัน
ขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขาแล้วมา
เฮ้ยมันจอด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  แล้วมันชนก้อนหิน
จอด ก็มาขึ้นรถดิจะไปยืน ตะแคงอยู่ทำไม
ก็รอคนอื่นขึ้นรถไง
ไปแล้ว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 สองคัน
เห็นแล้ว
มันจี้ตูดกันเลยวะ ถอยไปเลยวะ
มันดันมันเอาเลยเอาดิเอาดิ เอาดิรออะไรล่ะ เอาชิบหายแล้วรถคว่ำ
โอ้โห ผ่านแล้ว
โอ้ยเจอรถทับ
ผ่านแล้ว
โอ้โหขอโทษเลย
งานเข้าด้วยขึ้นเดินอีกต่างหาก
ขอโทษเลย
โอ้โหมุมเล่นเสียไปพี่หาย ขวาขวา
ซ้ายมา
เยอะพี่เยอะหลายตี้หลายตี้เลย
อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตายที่นี้ตายขึ้นมานี่ก่อน
โอเคโอเคสวย แหมจะอ้อมมา
โอ้โหทำไมยาอะไรได้ทีละก้อนทีละก้อนวะเนี่ย
เอาพี่กูไอชิบหายพวกมึงนี่ นิสัยไม่ดี มันมีสโคปให้ดีจริงวะเนี่ย
อันนี้เราสโมกอะไรเนี่ย
เขาบอกผิดมันหรือเปล่า
ขอยาหน่อยแล้วกัน ขอยาหน่อยแล้วกัน มันมีอยู่ตรงประตูโบสถ์นะประตูโบสถ์ มีรถไหมเอารถมาหน่อยดิเอารถมาหน่อยดิเอารถมาหน่อยดิ
เดี๋ยวดูหารถมากัน
ข้างล่างหรือข้างบนนะครับ ข้างล่าง
ข้างล่างครับมันตัวสมองแล้วน่าจะชุบได้แล้ว
มันมีเมื่อกี้เห็นดาดฟ้าเห็นอยู่บนดาดฟ้าก็มี หลังคาโบสถ์
อุ๊ย
เฮ้ย ผมชุบหาย
อยู่บนโบสถ์
วิ่ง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  สองตัว
โดน2 เม็ด โอ้ ขา
เป็นไงล่ะ เมื่อกี้เขาก็โดน M24 24อยู่แล้ว
ลงมาลงมา
<laughs> โดน2 เม็ดอะไรโดน M24 ไปอีกนัดหนึ่งไม่เห็นเป็นไรเลย
มันวิ่งไปซ้ายมันวิ่งไปซ้าย
ก็แหละไอตัววิ่งซ้ายแหละ ไอตัวนี้อยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างอ่ะข้างล่างทางเดินข้างล่างอ่ะ
เนี่ยตัวที่มัน
เนี่ย
โอ้ไม่เห็นเว้ย
นั่นดิ อ๋ออยู่ข้างล่างนู้นกำลังวิ่งมา
ข้างล่างทางเดินน่ะ
เออมาน็อกสอง
น็อกสอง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 
ขึ้นรถขึ้นรถ
เร็วๆน็อกสองแล้ว ฆ่ามัน
อันนี้หนึ่งตัวครับ
นี่แหละชนบ้านนี้เลยชนบ้านนี้เลยชนบ้านนี้เลย
อันนี้หนึ่งตัว
ล้มอีกตัวหนึ่งแล้ว
ระเบิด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 
โอ้โหโอ้โห
ฝั่งขวาดิ
โหระเบิดใครวะ
ลูกหนึ่ง
อยู่ในบ้าน
ข้างหลังข้างหลังนี่หลังนี่ โอ้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก สวย
อ้าวทะลุไปนู่นแล้วเหรอ อันนี้เราไม่ต้องมาทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะเก็บยาเก็บกระสุนเราก็พอแล้วมั้ง
น้ำมันจะหมดแล้ว
น้ำมันหมด
โอ้โห
หืม
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันเอ้ยมันโอ้ยโอ้ยมันทักมันทัก
เนี่ย
มันทัก
เอามาเลยแล้ว
ระเบิดไหม
ลงสามแล้ว
เล่นไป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 ระเบิดเข้าเลย
เดี๋ยวไม่ได้ถูก
อ้าวหลุด มันหลุดมันหลุด
อะไรมันหลุด
ไม่เมื่อกี้ผมชูแล้วเมื่อกี้มันขยับหลุด
อ๋อ
มันยิงคนอื่นอ่ะมันไม่ได้ยิงเราอ่ะ
เดี๋ยว หามันอยู่
หลังเนินว่ะ
น่าจะหลังเนินแหละมั้ง พร้อมยัง โอ้เดี๋ยวรอเบอร์ 3เปลี่ยนกระสุนก่อนสักพักใหญ่ๆนะ
อ๋อ
ไปครับเอา เอา
ไม่นานหรอก 7 วิเอง
สักไม่นานหรอกสักพักใหญ่ๆนึง
แค่ 7 วิเอง
แน่แน่ยังอีกยังอีกยังนั่งอีก
เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ซอกเนี่ยซอกก้อนหินเนี่ย
ส่องหาดูแล้วไม่เห็นนะเมื่อกี้
มันอยู่ในซอกก็พี่
นู่นกำลังขับรถมา
นู่นไงบนเนิน
โอ้
ขอน็อกก่อนสักตัวได้ไหมเฮ้ยมันขับรถหนี เฮ้ยไม่ได้ขับรถหนีนี่หว่า น็อกตัวนึงปะ
อ่า
เฮ้ยวงมาว่ะ
คือเข้าวงมาวงมาต้องเข้าวงต้องเข้าวง
เข้าวงดีเข้าวงเข้าวงดีกว่าเข้าวงดีกว่า มันน่าจะเสียเวลาชุบกัน น่าดู
โอ้มันไม่ชุบแล้วพี่น่าจะไม่ไหวแล้วบ้างลงแรง
แต่ว่ารถมันก็ ควันขึ้นหมดแล้วนะ
เดี๋ยวรถมันคือเราไปดักมันไหมดักมันไหมรถมันเกือบระเบิดแล้วนี่
ใช่
ดักแล้วหลังโล่งเลยนะทางเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่เนินนี้ได้อยู่ นี่ไงหมา วิ่งเต็มเลยวิ่งเต็มเลย
ตายวงหมดแล้ว ตายวงหมดแล้ว
เออ
แล้วพี่ได้คิวป่ะ
ได้คิวหนึ่งมั้ง
ว้าวไป
ไป
ต่อ ไปต่อมันยิงปืนแล้วเสียงปืนเรียกแล้วตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ตรงไหน
เนี่ยตรงที่ mark เลยเนี่ยเมื่อกี้เสียงปืน
มียิงเหรอ
มี
เกิดมัน
ยังไง
รถจอด
อยู่
รถดอมรถจอดอยู่เราขึ้นเขาเลยขึ้นเขาเลย โอ้ยแม่นด้วย สวย เฮ้ยขวาขวาขวา มีขวาตัวหนึ่งมีขวาตัวหนึ่งลองด้วยผมไปฉีกไปเอา
ในบ้านสองตัว
บ้านหลังไหน
ผมฉีกว่า
ก็อาชีพ
บ้านหลังยาว
ใช่แบบหลังยาว
อยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นสองครับ
ระเบิด ระเบิดยัดหน่อยได้ไหมเดี๋ยว
ยา
เอาอีกหนึ่ง
อุ้ยระเบิดใครวะ หน้าสั่นเลย
ระเบิดขวาอยู่นะพี่ผมระเบิดขวาอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง ปั๊มยาแป๊บนึง
ซ้ายอยู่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 ซ้าย
ปั๊มยาแป๊บนึง ใช่นี่คืออยู่
อยู่ไกลไกลๆตัวหนึ่ง
นี่
อ้าวตายแล้วเนี่ย
บนเขาบนเขาบนเขา
ตายแล้วยิงตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อโอเคครับ เหลือเฮ้ยเหลือสองเหลือตัวเดียวนี่
เฮ้ย สะดวกแล้วทีนี้
สะดวกกันทีนี้
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สะดวกแล้วทีนี้ โอ้โห โอ้อันนี้ขอลงมือขับเองเลยวะ
จะขับชนเลยไหม พี่เรา
ขอลงมือขับเอง
ขับคนให้
ไม่ต้องไปก็ได้นะพี่พวกเราวิ่งไปให้พี่เคไปฆ่าคนเดียวก็ได้นะ
ขับคนเลย
ใช่เหรอ
โอ้ หาเอา ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันหาเอา
อืม
เปิดไมค์บอกเอากระทะเปล่า
คือ เรารออยู่ในวงอ่ะเดี๋ยวเขาก็วิ่งเข้ามาเองอ่ะ
ไอ เออ
ถ้าเกิดเขาไม่เอาระเบิดฆ่าตัวเองตาย
ไม่อะส่วนมากเขาจะตายวงเลย
ถ้าเกิดไม่เอา
<laughs> ส่วนมากเขาจะตายวงเลยดิ
ระเบิดฆ่าตัวเองก่อนแล้วกัน เนี่ยตามหลังเนินเนี่ย
ไปเราวิ่งหาเลยไหม
อ่า
ไปคนละทิศคนละทางเลยปะ
เดี๋ยว ขับรถล่อให้ก็ได้เอา
บอกเขากระทะไหมกระทะไหมอยู่บ้านเปล่าอยู่ในบ้านเปล่า
Hello Hello my friend กระทะไหมกระทะไหม
เออกระทะไหมอะไรนะครับกระทะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร กระทุ
แพนแพนแพน
แพน
แพน
ปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพนปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพน นี่หมาย
Hey we come to fight bro แพนแพนแพน
โอ้โหมันอยู่ไหนวะน่ะ
ต้องเช็คดูเลือด
ปั๊มยาสู้หรือเปล่าเหมือนแข่งหรือเปล่า
โอ้ยนอออกมาเถอะ ผมว่ามีแววตายวงอ่ะจริงๆ ถ้าเราไม่เห็นมันก่อนอ่ะ
อืม
บ้านฝั่งโน้นแหละ
อยู่ไหนวะ ไม่เจอโอ้ยยังไงเจอแล้วเอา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 แล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน
โอ้นี่กันไงเจอแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไงเอาแล้วไง โดนแล้วไง โอ้โห ข้าวไม่พี่ยิงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตายผมช่วยพี่เนี่ย
นะ
บอกแล้วว่ามันอยู่ฝั่งโน้น
เออขับรถวนไปหา
ไม่พี่เมื่อกี้ ผมไม่ยิงนะมันตายวง ตายวงจริง
เดี๋ยว โดน
โอ้โหไม่ลืมทำภารกิจยิงร้อยรถวะ
ยิงไปดิยิงให้แล้ว